สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนการทำภาพพิมพ์ปูนปลาสเตอร์นะคะ ก่อนอื่นเลยครูขอยกตัวอย่างผลงานที่เป็นภาพพิมพ์ปูนปลาสเตอร์ให้เด็กๆเห็นกันก่อนนะคะ อย่างเช่นชิ้นนี้นะคะเป็น ภาพพิมพ์ปูนปลาสเตอร์ แล้วก็ทาสีอะคริลิกนะคะ ส่วนที่นูนทั้งหมดนี้นะคะ เป็นภาพพิมพ์ปูนปลาสเตอร์หมดเลย เทคนิคการทำภาพพิมพ์แบบปูนปลาสเตอร์นะคะ จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ทำเป็นของขวัญหรือว่าเป็นของฝากให้ กับเพื่อนๆได้ค่ะ อย่างเช่น อันนี้นะคะเป็น จานรองแก้วค่ะ ที่ทำจากปูนปลาสเตอร์นะคะ หรือว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะเอาแม่เหล็กมาติดข้างหลัง แล้วก็ทำเป็น magnet สำหรับติดตู้เย็นได้ค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ แผ่นอะคริลิกค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนไม่มีแผ่นอะคริลิกเนี่ย สามารถใช้แผ่นกระจกหรือว่าแฟ้มได้ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้คือแผ่นโฟมอัด แผ่นโฟมอัดเนี่ยสามารถซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลยค่ะ ดินน้ำมันค่ะ สีอะคริลิก ไม้จิ้มฟัน หรือว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะใช้ไม้แหลม หรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะ ในที่นี้ครูขอใช้เป็นไม้แหลมแทนนะคะ ต่อมาค่ะ ขาดไม่ได้เลย คือภาชนะสำหรับผสม ถังน้ำแล้วก็พู่กัน และสุดท้ายค่ะ ปูนปลาสเตอร์ค่ะ เด็กๆพอจะนึกออกไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ เราจะสามารถทำเป็นภาพพิมพ์ปูนปลาสเตอร์กันได้ยังไงมั่ง เรามาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูนะคะ เด็กๆลองสังเกตตามนะ คุณครูจะค่อยๆทำทีละขั้นตอน อย่างแรกนะคะ เรานำโฟมอัดที่เราซื้อมา ตัดเป็นรูปทรงที่เราต้องการค่ะ ในที่นี้ครูตัดเป็นรูปวงกลมนะคะ ใช้ไม้แหลม สร้างให้เกิดร่องรอยลงบนโฟมอัดนะคะ ให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการเลย เด็กๆอย่าลืมนะคะ ร่องที่เราทำเนี่ยต้องมีความชัดเจนแล้วก็ลึกอย่างสม่ำเสมอค่ะ ส่วนที่ลึกลงไปนะคะ เมื่อเวลาเราหล่อเป็น แม่พิมพ์ปูนปลาสเตอร์แล้วเนี่ย จะกลายเป็นส่วนที่นูนขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราจะใช้ พู่กันจุ่มน้ำเล็กน้อยค่ะ ทาบริเวณด้านหลังของ โฟมอัดค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราทำเพื่อ ให้น้ำค่ะ เป็นเหมือนกาวที่ช่วยยึด โฟมอัดกับแผ่นอะคริลิกให้ติดกันค่ะ เวลาที่เราเทปูนลงไปนะคะ แม่พิมพ์ของเรานะคะ จะได้ไม่เลื่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นขั้นตอนของการปั้นดินน้ำมันให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะ เด็กๆปั้นดินน้ำมันให้เป็นเส้นยาวพอประมาณนะคะ จากนั้น นำมาขดรอบๆโฟมอัดของเรานะคะ ให้เป็นรูปทรงที่ต้องการค่ะ ในที่นี้คุณครูทำเป็นรูปวงกลมนะคะ เด็กๆต้องคำนึงถึงความเหมาะสมของขนาดโฟมอัดกับขนาดกรอบดินน้ำมันที่เรา ขดไว้ด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมกดดินน้ำมัน กับแผ่นอะคริลิกนะคะ ให้ไม่เกิดช่องว่างค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดช่องว่างระหว่างดินน้ำมันกับแผ่นอะคริลิก เวลาที่เราเทปูนลงไปค่ะ ปูนจะไหลออกมา วิธีผสมปูนนะคะ เราจะผสมปูนให้พอดีกับ แม่พิมพ์ของเรานะคะ แล้วก็ดูว่าแม่พิมพ์ของเราเนี่ยมีขนาดประมาณไหน ถ้าอย่างเช่นอันนี้ของครูนะคะ ก็มีขนาดไม่ใหญ่มาก ครูก็จะใช้ปูนปลาสเตอร์ประมาณ 3 ช้อนค่ะ ใส่ปูนลงในถ้วย 3 ช้อนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ผสมน้ำ เราค่อยๆเพิ่มน้ำทีละนิดนะคะ ระหว่างนั้นเด็กๆก็ค่อยๆคนไปด้วยนะคะ คนให้ปูนกับน้ำนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เด็กๆต้องคนจนปูนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเทลงบนพิมพ์ค่ะ การเทลงบนพิมพ์นี้นะคะ เด็กๆต้อง ค่อยๆเทค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่เกิดฟองอากาศลงบนแม่พิมพ์ของเราค่ะ เทลงไปให้ท่วมเลยนะคะ จากนั้นเรา แต่งผิวหน้าของ แม่พิมพ์ของเราค่ะ ให้เรียบเนียนค่ะ ถ้าเกิดมีฟองอากาศเกิดขึ้นด้านบนนะคะ เด็กๆสามารถใช้ช้อนแตะออกได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราจะทิ้งไว้จนปูนเสร็จตัว ลองจับดูค่ะ ปูนที่แห้งแล้วนะคะ จะเริ่มมีลักษณะ ผิวที่เย็นแล้วก็แข็งค่ะ เราก็จะแกะแม่พิมพ์ของเรานะคะ ออกจากแผ่นอะคริลิกค่ะ หลังจากแกะแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะถอดดินน้ำมันออกจากพิมพ์ค่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ เด็กๆต้องค่อยๆใช้ไม้แหลมเนี่ยค่ะ สะกิดขอบข้างๆนะคะของโฟมอัดนะคะ ให้หลุดออกจากปูนปลาสเตอร์ของเราค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลย หลังจากนั้น เราจะมาลงสีกันค่ะ สีที่เราเลือกใช้นะคะ เป็นสีอะคริลิกค่ะ เพราะว่าสีอะคริลิกมีคุณสมบัติเมื่อแห้งแล้วนะคะ สามารถกันน้ำค่ะ แล้วก็เกิดความเงา ชิ้นงานของเราจะได้มีความสวยงามค่ะ คุณครูจะใช้สีฟ้านะคะ ทาลงบนบริเวณขอบค่ะ ตอนเด็กๆทำงานนี้ที่บ้านนะคะ เด็กๆสามารถใช้สีตามจินตนาการได้เลยค่ะ ค่อยๆทาลงไปแบบนี้ค่ะ ทาส่วนอื่นๆให้ครบนะคะ แล้วเราก็จะได้ผลงานออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับการทำภาพพิมพ์จากปูนปลาสเตอร์ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่า เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมอบหมายให้เด็กๆทุกคนเนี่ย ลองกลับไปทำดูที่บ้านนะคะ ขั้นตอนในการทำภาพพิมพ์ปูนปลาสเตอร์อย่างคร่าวๆนะคะ มี 5 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกก็คือ ใช้ไม้จิ้มฟันวาดลงบนโฟมอัดที่เราออกแบบไว้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ใช้พู่กันแตะน้ำ ทาด้านหลังโฟมอัดที่เราวาดไว้นะคะ โดยหันด้านที่เราวาดขึ้นค่ะ แล้วแปะบนแผ่นอะคริลิกค่ะ จากนั้นนะคะ ปั้นดินน้ำมันเป็นเส้นยาว แล้วก็ขดล้อมรอบโฟมอัดที่เราวางไว้ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ผสมปูนปลาสเตอร์ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเช็คดูว่าปูนปลาสเตอร์ของเราเนี่ย ผสมจนเป็นเนื้อเดียวกับน้ำหรือยังนะคะ ต้องไม่มีเม็ดปูนอยู่ด้านล่างของถ้วยนะคะ เทลงบนแม่พิมพ์ จากนั้นทิ้งให้ปูนเซ็ตตัว แล้วก็ลองดูนะคะว่าปูนแห้งหรือยัง ถ้าปูนแห้งแล้ว แล้วก็แกะออกจากแม่พิมพ์ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ตกแต่งระบายสีด้วยสีอะคริลิกให้สวยงามค่ะ แล้วเด็กๆนำมาส่งครูในคาบ เรียนหน้านะคะ โอเคสำหรับวันนี้จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ